นี่เป็นฝั่ง ระเบียงคด นี่ครับด้านในกำแพงนะครับ เป็นกำแพงขนาดใหญ่นะครับ มีด้านในครับด้านนอกก็จะ เรียบไปเลยครับไม่มีลายลูกมหวดแบบนี้นะครับ นี่ครับเสาขนาดใหญ่ก็เจาะรูครับเอาไว้ยกหรือเคลื่อนย้ายครับนี่ครับ โหกว่าจะได้แต่ละก้อนครับเนี่ยครับโอ้ ร้อนครับอากาศตรงนี้ร้อนมากเลยครับเนี่ย
เป็นไงแดด ได้ใจเลยใช่ไหม
โอ้แทบเป็นลมเลยครับ
โอ้
ครั้งที่แล้วผมก็มาหาหลวงตา
มึงอาจจะติดพักเลย ฮะ
ครั้งที่แล้วผมมาหาหลวงตาหลวงตาหนาจะ ไม่ได้มาหรือเปล่าครับหลวงตาน่าจะพักครับ
เนี่ย โอ้
ก็เลยไปถ่ายตรงเขาตัดหินครับ
เนี่ย โอ้แดดมันร้อนทำงานยากอะทุกวัน
งอ
มันร้อน
ไม่ไหวแล้วครับมันร้อนมัน
ปีนี้ยอมรับว่าร้อนร้อนแบบจะ เราจะอยู่ไม่ได้อ่ะ
อนาคตมันจะอยู่ไม่ได้กันนะครับมันก็ยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้น
แล้วคราวนี้พวกลุงตาทำงานอยู่กับหินดานหินมูเนี่ยมันร้อนไปหมด
เนาะ
คราวนี้
พื้นนี่รองเท้าถอดไม่ได้เลยครับ
โอ้โหเขานั้น เนี่ยมันไหม้ตีนเลยนะลุงตาเสียไหม้ตัวเองเนี่ยโอ้โห
หลวงตา เนาะผมว่ามันร้อนแบบดาดผิวหนังไปเลยครับ
คอยดูนะในวันนั้นนะยิ่งอันนี้มันบังหมดแล้วลุงตาขึ้นผนังทันเนี่ย ผนังตัวนี้มันจะสูงเกือบถึงไอ้ถึงด้าน
เอาอันนี้มีผนังกั้นอีกใช่ไหมครับ
เอาก็เป็นผนังกันเนี่ย
เอาอ๋อ
มันก็จะเป็นบัวชั้นล่างมันอย่างนั้นนั่นแหละ ก็จะก่อบัวขึ้นไปแต่มันเป็นบัวสูง สูง6 เมตรนะ ได้ยินไหม
อ๋อยังข้างในก็ยังมีผนังกั้นอยู่
เป็นชั้นที่สองแล้วชั้นที่สามอีก
โอ้ โอ้หลายชั้นเลยครับกว่าจะได้ ขึ้นปราสาทประธาน อีกนานครับ นี่ครับฝั่งด้านในจะเป็นลายลุงหวดครับ ถ้าฝั่งด้านนอกถ้ามองเข้ามานี่ก็ผนังจะเรียบหมดเลยครับก็อันนั้นก็จะเอาไว้แกะสลัก ลวดลายต่างๆครับก็น่าจะเป็นแกะสลักของทีมงานผู้สร้างนะครับนี่ครับ ยาวไปเลยครับนี่เป็นระเบียงคดนะครับ นี่ครับ นี่ของครึ่งหนึ่งนะครับที่ว่าฝั่งหนึ่งครับเพราะว่าต้องยาวไปนู่นครับ นู่นยาวไปถึงนี่ครับ อันนี้ก็หลวงตาบอกว่า ทำผนังวัวอีกครับนี่ครับ ก่อนจะขึ้นไปบนเนินปราสาทประธานครับ แล้วก็ ชั้นบนก็จะมีผนังอีกครับโอ้โห3ชั้นเลยครับ โอ้อากาศนี้ยอมรับเลยครับร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวอย่าง ภาพ ผนังด้านในให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราฝากชมในคลิปของเรานะครับ ตอนนี้ก็อุปกรณ์ก็ร้อนมากครับเดี๋ยวขอพักกล้องพักอะไรก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ